หากพิจารณาถึงวิถีชีวิตและการทำมาหากินแล้ว นับว่าชาวมอแกลนมีความหลากหลายมากที่สุด เมื่อเทียบกับชาวมอแกนและอูรักลาโว้ย เพราะชาวมอแกลนมีทั้งที่ครอบครัวตั้งหลักแหล่งถาวร ไม่อพยพโยกย้ายไปไหนอีก และมีบางครอบครัวในชุมชนที่ยังโยกย้ายไปมาเพื่อเยี่ยมเยียนหรือพักอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องในที่ต่างๆ หรืออพยพเพื่อหางานทำ ส่วนในด้านการทำมาหากินนั้น ก็มีทั้งทำไร่หมุนเวียน ทำประมงพื้นบ้าน ทำสวนครัว เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ ต่อมาเมื่อมีการจ้างงานในพื้นที่เกิดขึ้น ก็หันมาทำงานรับจ้าง ร่อนแร่ ทำเหมือง ทำสวน ทำงานในโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหาร ค้าขาย แม้ในชุมชนเดียวกัน ก็มีการทำอาชีพที่หลากหลายมาเนิ่นนานแล้ว ดังที่กล่าวมาแล้ว วิถีของชาวมอแกลนนั้น ผูกโยงกับพัฒนาการของพื้นที่ชายฝั่งทะเล ที่มีการพัฒนาเหมืองแร่ การทำสวนยางพารา และพัฒนาการของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว อาจเรียกได้ว่า ชาวมอแกลนหลายครอบครัว ไม่ได้มีวิถีชาวเล ในแง่ที่ว่าหลายคนว่ายน้ำดำน้ำไม่ได้ ไม่คุ้นเคยกับการออกทะเล แต่ส่วนใหญ่ก็สามารถที่จะเก็บหาปลาปูกุ้งหอย ตามชายฝั่งทะเลได้ แม้ว่าจะมีอาชีพต่างๆที่หลากหลาย แต่เมื่อมีเวลาว่าง ก็มีชาวมอแกลนบางส่วน ที่ยังชอบเก็บหาสัตว์ทะเล ตามชายหาด และชายคลองบริเวณใกล้ๆชุมชนที่อยู่อาศัย เพราะได้อาหารสด รสอร่อย และไม่ต้องไปจับจ่ายซื้อหาที่ตลาด